สิ่งที่รอคอยมา 14 วันสุดท้ายก็มาถึงแล้วครับผม อันนี้ก็เป็นคอมตั้งโต๊ะนะครับ ราคา 5,500 นะครับ ที่ผมได้สั่งมานะครับ เรามาอุ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ ว่าเป็นหน้าตายังไงนะครับ แล้วก็สเปคอะไรยังไงนะครับคร่าวๆก็คือเขาบอกว่าเป็นสเปค Core i3 นะครับ แล้วก็เป็น Ram 8 GB SSD 500 นะครับ แล้วก็มาแกะข้างในนะครับว่าได้อะไรบ้าง ก็คือตัวนี้บอกก่อนนะครับว่าผมสั่งแบบครบชุดมานะครับ ครบชุดก็จะมีหน้าจอ มีคีย์บอร์ด มีเมาส์ มี CPU มีจอ มีอะไรทุกอย่างอ่ะ คือแบบพร้อมเล่นเลยนะครับ เข้ามาก็เราเสียบปลั๊กพร้อมเล่นเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทางร้านเขาลง Windows ให้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันอีกรอบนะครับ แต่ผมจะขอแกะก่อนนะครับ เพราะว่าถ่ายคลิปคนเดียวมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอแกะออกมาให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราแกะออกมาแล้วหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ของที่ได้มานะครับ ก็จะมี CPU หรือเคสนะครับ แล้วก็จอได้ของ Samsung นะครับ คีย์บอร์ด มีเมาส์ มีตัวสัญญาณรับ Wi-Fi ด้วยนะครับ มีสายอะไรมาให้ต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะ มาทำการเปิดนะครับ เปิดคอมเสียบปลั๊กเปิดคอมดูว่ามันจะติดหรือเปล่า ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นกระจกนะครับใช่ปะไม่ใช่กระจกกับแผ่นเขาเรียกแผ่นอะไรแผ่นพลาสติกอะ จำชื่อไม่ได้ปะโอ้ลืมชื่อช่างมาเถอะ ก็จะเห็นเครื่องข้างในเลยนะครับ ก็จะเป็นใสๆเลยนะ แต่ผมยังไม่ได้ลอกออกนะครับ เราต้องลอกออกดีปะหรือเก็บไว้อย่างนี้ แต่แบบ เคสสวยมากเลย แล้วก็คืออันนี้จะเป็นพัดลมนะครับ ก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ตอนที่เปิดเครื่องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปิดเครื่องดูนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ทำการเสียบปลั๊กเปิดเครื่องแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเสียบอะไรผิดหรือเปล่า มันยังไม่ติดนะครับ <laughs> แต่ CPU ก็คือติดแล้วเห็นว่ามันมีไฟ2จุดเลยโคตรเฟี้ยวเลยครับ คือแบบโอ้สุดยอดเฟี้ยวเฟี้ยว คือผมต่อสายอะไรผิดหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันยังไม่ติด หรือมันไม่เปิด ใช่เหรอ เดี๋ยวรอดูสักพักนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนแล้วกันนะครับผม ตะกี้ผมคิดว่าผมน่าจะต่อผิดนะครับ เพราะว่าผมเอาสายมาต่อตรงนี้ ก็คือ มันมีรูตรงนี้ให้ต่ออีกรูหนึ่งนะครับ แต่ผมลองเปลี่ยนมาเป็นรูนี้ดูว่ามันจะติดหรือเปล่า เพราะว่ารุ่นนี้ก็คือมันจะมีการ์ดจอแยกนะครับ ก็คือเวลาเสียบจอกับตัวนี้ก็คือเราต้องเสียบเข้าฝั่งการ์ดจอนะครับ มันถึงจะติดนะครับ จากที่ผมได้ทำการไปดูช่องอื่นๆมา <laughs> นั่นแหละผมก็เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดไปเสียบตรงที่ไม่ใช่การ์ดจอ มันจะไม่ติดเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นการ์ดจอแยกต่างหากนะครับแต่มาลองดูนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับผม จะผิดหรือถูกก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน มาแล้วมาแล้ว จริงๆด้วยครับ เพราะว่าต้องเสียบฝั่งการ์ดจอนะครับ ถ้าเกิดใครที่ซื้อมาแล้วเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ อย่าไปเสียบข้างบนนะ ให้หาตรงช่องการ์ดจอนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการ์ดจอแยกต่างหากนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครไม่มีการ์ดจอแยกอย่างเงี้ย ก็คือมันก็สามารถเสียบได้ครับ แต่ถ้าเกิดคนที่แบบซื้อคอม CPU มาแล้วมันมีการ์ดจอแยกต่างหากอ่ะ ก็คือให้เราหาช่องนี้แล้วกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะงงกันนะ ทำไมมันถึงไม่ติด เสียบยังไงไม่ติดมันพังหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ น่าจะไม่พังนะครับ เราอาจจะเสียบผิดรูได้นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆกันนิดนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวปล่อยมันทำงานไปก่อนนะ ก็คือตัวนี้มันเป็น อะไรนะ มันไม่ใช่ SSD อ่ะ มันเป็น HDD นะครับ ก็มันก็จะช้านิดนึงนะครับ ในการเปิดเครื่องในการทำงานนะครับ ถ้าเกิดเป็น SSD ก็คือแบบเร็วปื๊ดเลยนะ คือผมลองซื้อมาเปลี่ยนของโน้ตบุ๊กก็นะครับ เมื่อก่อน ใช้ของไอ้ HDD HDD ป่ะ อะไรวะ ฮาร์ดดิสก์อ่ะ นั่นแหละ ก็มันช้า เปิดเครื่องก็ช้าเลย แต่พอมาเปลี่ยนเป็น SSD โอ้โห เครื่องอย่างเร็วเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอมันเข้าทำงาน Windows 10 แต่ผมต่อสายเมาส์สายอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวรอมันเข้านะครับ มาเช็คสเปคกันดูนิดนึงนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆการ์ดจอ Core i3 นะครับ 3.10 GTZ นะครับ GTC หรือ GTZ นั่นแหละ <laughs> แล้วก็ Ram 8 GB นะครับที่ได้มานะครับผม ก็สเปคก็ เกือบตรงอ่ะ ก็ตรงนั่นแหละ แต่เขาบอกว่าได้นี้ 200 จิก 260 จิก รวมกัน ไม่ถึง 500 กิกนี่หว่า ช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อเพิ่มเอาเพราะว่าเราก็มีอีกเยอะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ สวยปะครับ สำหรับใครที่จะซื้อนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 5,500 นะครับ ผมได้ส่วนลดมาก็เหลืออยู่ประมาณ 4,000 เอ้ยไม่ใช่ก็เหลือประมาณ 5,400 กว่าบาทนะครับ ก็ค่าส่งฟรีนะครับผม แต่ก็คือรอของโคตรนานเลย ผมสั่งตัวนี้ไปตั้งแต่วันที่ 1อะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 14 แล้ว ของเพิ่งมาส่งนะครับ คือแบบขนาดอยู่ในกรุงเทพนะ ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ของตัวนี้อยู่ในกรุงเทพนะครับ ผมผู้รับก็อยู่กรุงเทพเหมือนกัน แต่ของก็คือกว่าจะมาก็ 14 วัน แต่ถ้าเกิดใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็คือแบบ โอ้ น่าจะนานอีกอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ก็คือเขาส่งของจริงครับ แต่ก็คือต้องรอของเขานิดนึงนะครับ เขาอาจจะไปหาอะไรมา ก็คือตัวนี้เราได้เป็นของมือหนึ่ง เคสเราได้เป็นของมือหนึ่งเหมือนกันครับ แต่ข้างในก็คือจะเป็นของมือสองนะครับ พวกแรมพวกอะไรพวกนี้ก็จะเป็นของมือสองนะครับ จอก็จะเป็นของมือสองเหมือนกันนะครับผม ก็จะมีบางส่วนที่จะได้เป็นของมือหนึ่งนะครับ ราคานี้มันเป็นของมือสองอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเกิดแบบสเปคแบบนี้ราคาแบบนี้ก็น่าจะเป็นหมื่นขึ้นอยู่นะครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ร้านนะครับ ผมจะแนะนำดีป่ะวะถ้าลองคอมเมนต์มาแล้วกันถ้าเกิดใครอยากได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำร้านไปแต่ก็คือแบบ บอกก่อนนะครับว่าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียจากร้านนะครับแล้วก็ร้านส่งของจะช้ามากเลยนะครับก็คือตัวนี้ต้องโอนตังอย่างเดียวนะครับไม่มีเก็บปลายทางนะครับเพราะว่าเขากันแบบเด็กสั่งแล้วพ่อแม่ไม่รู้อย่างเงี้ยก็คือแบบไม่รับอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เหมือนเสียเงินฟรีค่าส่งอะไรประมาณนี้เขาก็เลยต้องให้โอนตังไปก่อนนะครับผม โอเคครับก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ครับก็คือมันมีราคาตั้งแต่เริ่มต้นประมาณตั้งแต่ 2,000 กว่าบาทเลยนะ อยู่ในร้านนี้นะครับก็คือจะได้แค่ CPU นะครับหรือเคสคอมนั่นเองราคา 2,000 3,000 4,000 แต่ก็คือเอาครบเซตแบบนี้ก็คือเราไม่ต้องไปซื้ออะไรแยกไงไม่ต้องซื้อสายไฟไม่ต้องซื้ออะไรไงมาปุ๊บตั้งพร้อมเล่นลง อะไรมาเรียบร้อยแล้วก็ โหลดเกมมาเล่นได้ทำงานเรียบร้อยเลยนะครับผมโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ